เฮ้ย
ชิบหายแล้วกันนะมันรู้กันมาถึงของเราไว้อะ
พายไปจอดตรงที่เราชอบจอดอะ ตรงช่องคนพิการหน่อยปอโอเคปอจอดได้ละ ปล้นที่นี่กันเถอะปอ เฮ้ยหมากูมาละ
เฮ้ยเหี้ยผียิงมาแล้วไอ้สัส
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะสัตว์แจสกอมชัมสแก เฮ้ยในถังมีปลาทอดด้วยปอ มึงอิ่มแล้วมันหายไปไหนวะปอนวับอยู่หลังมึงฟลอเรนติโน่เฮ้ย ลงเดยลงเดยดงเดงเด ไอ้ปอ
<laughs>
ปอ
ไอ้นัท
วิ่ง
ไอ้เหี้ย
มันจบแล้วเว้ยอ่ะแม่งเป็นรูปมันใส่เนี่ยหมวกรับปริญญาแล้วไอ้สัตว์เราต้องว่ายน้ำไปไอ้ปอเราไม่มีเรือแล้วเว้ย
ทำไมนัทจะเล่นกับระเบิดเนี่ย
จำไว้ปอมึงอะไรไอ้ <laughs> โอเคปอหลังจากที่เราว่ายน้ำมากว่า10 ชั่วโมงเราก็มาถึงที่ป้อมปราการนี่ครั้งหนึ่งไอ้ มึงพนันกับกูมาว่าใครชนะ
กล้วยตัวเล็กเนี่ยมันทำด้วยอะไรอ่ะ
กูจะให้ไก่มึง2 น่อง
ถ้ามึงชนะมึงเอานี่อยู่เลยอ่ะ ไอ้เหี้ยมึงตีหน่อยเหรอวะ
เทพเจ้าปูกูโจมตีแรงมาก
กูต้องกระตุ้นมันหน่อยวะอ่ะ
ไอ้ปอมึงอยากกระตุ้นมึงอยากเข้าไปร่วมในเกมการพนันดิวะไอ้มึงแพ้เรามึงได้เสียปลาตัวนั้นน่ะ
มึงคิดว่าไอ้เหี้ยที่มันขับผ่านหลังเรามันจะงงไหมอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มึงอย่ามายุ่งกับการเป็นประลองนะไอ้ปอฆ่ามัน ไอ้สัตว์เอ้ยมึงยุ่งกับการประลองทำไมวะไอ้เหี้ยนี่การประลอง
โอ้ยเหี้ยไอ้นั่นช่วยเหี้ย
อะไรวะ ไอ้ปอ โอเคปอขึ้นมาเรือมันปอช่วยกันฆ่ามันเอ้ยเดี๋ยวนะไอ้เหี้ยใครวะไอ้ปอมึงถูกคำสาปปอฆ่ามันปอฆ่ามันปอฆ่ามัน
เอ้า
ปอฆ่ามัน ไอ้ปอแล้วถ้าเราจมเรือมันอย่างนี้ไอ้เหี้ยเราจะเอาเรือที่ไหนออกเดินทางไอ้ปอ เรือมันกำลังจะจมไอ้เหี้ยเรากำลังจะไม่มีเรือใช้ไอ้ปอมึงช่วยกูคิดหน่อยมึงอยู่ไหนวะเพื่อน
กูขึ้นสวรรค์แล้วนะ
โอ้ย
กูอยู่บนสวรรค์เลยเนี่ย
ส่วนกูฆ่าพวกมันกูจะตกนรกปะวะไอ้ปอ
ไม่น่าหรอกเลยฆ่าคนชั่วเนี่ย
มึงช่วยสวดให้กูไปขึ้นสวรรค์ด้วยโอเคปอหลังจากที่เรือเรากับเรือมันจมใช่ไหมปอเราก็ต้องออกเรือเล็กลำนี้มาไงมึงคิดว่าไงเพราะว่าเราถังแตกแล้วตอนนี้ เรือก็แตกเราไม่เหลืออะไรเลยแล้วแถมยังมีผีมารุมรังควานอีกมีเล้าไก่ด้วยปอเราหาไก่มาเลี้ยงเฮ้ยนี่มาอะไรวะเนี่ย เชี่ยหมอกแม่งหนาวใครแม่งดูด
เฮ้ย เฮ้ยมึงดูนี่ดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยปอมันอันตรายเฮ้ยมึงวางลงเดี๋ยวนี้นะแต่ปอมึงว่าเราหลบอยู่ตรงมุมนี้มันเราจะรอดไหมมึงจุดแล้วมึงวิ่งขึ้นมามุมนี้ดีกว่าปอ วางไว้ขึ้นมาขึ้นมาเลยปอมา ปอจับมือกู
<laughs>
เหี้ยแม่งเจ๋งว่ะ10 อันดับทำไมผู้ชายถึงได้อายุสั้นกว่าผู้หญิง <laughs> อ๋อเฮ้ยเหี้ยแม่งเอา
เฮ้ยเชี่ยชิบหายแล้ว
แม่งเห็นเราเล่นมันอยากเล่นมั่งเลยปอเนี่ยเพราะอย่างนี้เราถึงต้องขึ้นคำเตือนไว้ว่าอันนี้เว้ยปอคลิปเรามันเหมาะกับผู้ชมอายุเท่าไหร่เว้ย
ไอ้กลุ่มลูกค้ามันคือชาวตะวันออกกลางอะไรเนี่ย
<laughs> หน้ามึงโคตรหดหู่เลยไอ้เหี้ยมึงอย่าหดหู่ดิวะไอ้สัส
ไอ้รถที่รีบไปเลยคน
ไป เฮ้ย
ชิบหายแล้วบ้านนั้นมันรู้กันมาถึงของเราไว้อะ
พายไปจอดตรงที่เราชอบจอดอะโอเคปอจอดได้ละ ปล้นที่นี่กันเถอะปอ อ๋อมึงตีกันอะไรอยู่วะปอกูไม่เห็นสิ่งที่มึงตีด้วยวะมึงคิดว่าไงว่ากับเราเล่นให้มันเหมือนผีจริงๆ ไอ้ปอ <laughs> ไอ้อันดับที่9ทำไมผู้ชายถึงตายไวกว่าผู้หญิง
อีกูเดินติดอะไรก็ไม่รู้อะมึงเนี่ย
มันจบแล้วเว้ยอ่ะไอ้สัตว์เราต้องว่ายน้ำไปไอ้ปอเราไม่มีเรือแล้วเว้ยโอเคปอหลังจากที่เราว่ายน้ำมากว่า10 ชั่วโมงเลยอะเราก็มาถึงที่ป้อมปราการนี่อีกครั้งหนึ่งเลยอะ มันแปลกๆไว้ปอ ไอ้เหี้ยแรงระเบิดทำให้เรือเราระเบิดไปด้วยไอ้ปอ
ใช่เหรอ
ใช่เอาไงต่อทีเนี้ยไอ้อะ
ระเบิดข้างบนไม่เหรอเอ้ยคิดนั้นเรือใครอะ
เออนั่นเรือใครวะ
เรือเราบ่
เรือเราระเบิดไปแล้วไอ้ปอมึงจำตอนแรกได้ป่ะเฮีย
เรือมันตามเรามาไอ้
มันหายไปไหนแล้วไอ้ปอ
คิดเวียงมั้วะ
มึงดูดิอ๋อตรงนั้นมันมีเรือจมอยู่ลำนึงอะ มึงว่าที่เราเห็นเมื่อกี้คือวิญญาณเรือผีมาขอความช่วยเหลือจากเราไหม
เริ่มจะน่ากลัวแล้ววะ
ปกติมึงฟังสดหรือฟังย้อนหลัง <laughs> แล้วเราเอาไง ทีเนี้ยเราไปกู้ลำที่มันจมอยู่ตรงนั้นขึ้นมาวิทน้ำหรือว่าเราจะขี่ถังระเบิดกลับบ้านเนี้ย เราจะเอาของไปขายยังไงปอ <laughs> เราไม่มีเรือใช้ไอ้เหี้ยเรือคอนเทนต์เราจมไปแล้วเนี่ยนางเงือกมาไม่หยุดเลยเนี่ยปอสองตัวสามตัวเนี่ย
คุณน่าอาจจะเป็นทางออกของเราก็ได้เนี่ย
นางเงือกเหรอ
ระเบิดไอ้นั่นมาเร็วเยอะ
เราจะระเบิดมาต่อกันเป็นเรือ
<laughs>
คือแม่งโดนปลาไอ้เหี้ยปลาช่อนอ่ะไม่ต้องถึงปลาฉลามหรอกโอเคปออ่ะ <laughs> เราต้องลื้อลังพวกนี้มาต่อเป็นเรือไว้ปอถูกกูจะนั่งรอตรงนี้แหละไอ้
One day later.
มึงสร้างเรือที่ไหนแล้ววะไอ้สัตว์
ใกล้เสร็จแล้ว <laughs> ใกล้เสร็จแล้ว
<laughs> นี่มืดแล้ว
มืดแล้ว
ไหนวะ <laughs> แต่พอกูได้เอาเล้าไก่กูคืนแต่พอมาเอาเล้าไก่คืนเชื่อมึงไปเรียนรู้วิธีการสร้างเรือเล็กอย่างนี้มาจากไหนวะไอ้ปอ
ขอผู้สอนให้ที่ฮาวาย
เพราะนั้นคุงไปหัดขับเรือมาจากไหนอะ พ่อสอนให้ที่ฮาวายยังไงล่ะ
เฮ้ย ไอ้ปอมมึงเปิดห้องนี้ไม่รอกูไอ้เหี้ยกูเป็นตากล้องนะเว้ยมึงรู้ป่ะ
กูหนีผีมาเลยเนี่ยกูกลัวไอ้สัส
<laughs> เราต้องไปจับไก่สักตัวเป็นเพื่อนได้ไหมปอ
เนี่ยตั้งชื่อมันว่าอะไรวะ
กูจะตั้งชื่อมันว่าแจ้ ลุงพี่แจ้นั่นแจ้เหรอลุงพี่ที่แจ้เอง <laughs> กูอยากมีสัตว์เลี้ยงมานานแล้วปอกูไม่เคยเอ้ยกูโดนใครยิงวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะถ้ากูเรือเข้าไปกูจะกลับลำยังไงวะ
ครับได้
โอเคปอขนของลงมาเลยจ้า ไอ้ปอ งั้นมึงลองพายไปอีกทางดูอ่ะลองพายไปอีกทาง ไม่พายไปอีกทางพายไปอีกทางเพื่อนพายไปอีกทาง
ติดตรงนี้แทนเนี่ย
แล้วก็พายไปอีกทางแล้วก็พายไปอีกทาง เออ แล้วก็พายไปอีกทาง เหมือนเดิมเลยอะ เอาจริงวะ เอามึงดูกูก่อนนะปอ
อะไร
มึงกูก่อน
เอ้ามึงทำได้ไงเนี่ย
มาติดอีกฝั่งหนึ่งแทน
เอ้ยได้อยู่นะ
สรุปกลับไปติดเหมือนเดิมไปปอมึงอย่าอวยดิเสร็จแล้ว อ๋อนี่คือมึงเตรียมไม้จะสร้างอีกลำแล้วเหรอ
เกือบแล้วเนี่ยทางไหนดีวะ
มึงทำอะไร
มึงเห็นว่าที่มันเป็นไก่อยู่ข้างบนหลังคาของบ้านคนอะไรเนี่ย
One day later.
ไอ้ปอจอดเรือก่อนไอ้เหี้ยเราถูกหลอกไอ้สัตว์มันไม่ใช่เอาโพสตรงนั้นอ่ะ
มันคืออะไรวะ
มันคือเกาะผี เกาะปีศาจ ไอ้ปอเราวนกลับมาที่เดิมไอ้เหี้ยก่อนที่เราปล้น <laughs> โน
เฮ้ยนี่ไงนัดเรามีกุญแจอยู่เนี่ย
อ๋อกลับไปปล้นอีกรอบอ่ะ
เออ
ปวดคอสัตว์เลยมึงรู้ป่ะตอนนี้เฮ้ยกูจำก่อนนี้ได้ปอไอ้ด้านหน้าคือเอาโพสเลยปอเห็นป่ะ
ไปดิ
หน้าเรือเออมึงพายได้ไหม
ไอ้เหี้ย มันโดนคลื่นแล้วแม่ง
มาให้กูพายต่อให้มาไอ้หลังจากที่เราพายมากว่า10 ชั่วโมงเฮ้ยไอ้ปอไอ้ปอ
อะไร
มึงเห็นหินก้อนด้านหน้าเราไหมมึงว่าธงหินก้อนด้านหน้าเรามันแปลกๆไหม เห็นไหมปอ
เชี่ย
ไอ้เหี้ยเรารีบยกไปขายกันดีกว่า
มันจะไม่รู้ตัวเนี่ย
มันไม่รู้ตัวไอ้ปอมันไม่เห็นเรือเราไอ้ปอมันออกเรือแล้วมันออกเรือแล้วขายขายขาย เฮ้ยน้ำทะเลสีดำไหมปอ เกิดอะไรขึ้นวะ
กลัววะเหี้ยกูนั่งเลยวะ
ไอ้ปอกูพายเรือไม่ไปเพื่อน
นี่ใช่เหรอ
ใช่กูพายเรือไม่ไปมึงเชื่อเรื่องตำนานคาเคนป่าวะไอ้ปอ ฮะ มึงเชื่อไหม
โคตรน่ากลัววะไม่เชื่อหรอกเลย
เออ นั่นเดี๋ยวปอกูว่างั้นอะไรอะกูว่ามันแปลกๆว่ะกูว่าเราน่ะว่ายน้ำไปต่อดีกว่าไอ้ปอ
ไอ้นัทไอ้เหี้ย
ไอ้ปอกูมองอะไรไม่เห็นเลยใต้น้ำ
แล้วไอ้เหี้ยมึงอย่าว่าไปเรื่อยๆเลยสัตว์มองไม่เห็นอะไรเลยจริงเหรอไอ้เหี้ย
มึงลองดำลงไปดิ
เดี๋ยวไอ้เหี้ยมันน่ากลัวไอ้เหี้ย
ปอเกิดอะไรขึ้นเนาะกูขนลุกว่ะมึงฟังเสียงกันดิปอมึงอยู่ไหนไอ้เหี้ย
กูวายไปอยู่กูพยายามอยู่
ไอ้เหี้ยนี่ไม่กล้าลงน้ำไอ้เหี้ยนี่ไม่กล้าลงน้ำ ไอ้ปอมึงว่ายน้ำมาไอ้เหี้ยเรือมันไปไม่ได้แล้วมันติดน้ำมือ
เดี๋ยวไอ้เหี้ยกูกลัวไอ้สัตว์ไปอยู่ที่กูไม่ชอบเลยไอ้เหี้ย
ไอ้คาเคน มึงออกไปจากเรือคนอื่นนะเว้ย ไอ้ปอกูโดนดึงกูโดนดูด ยิงเลยมึงดูดกูไม่ได้หรอกกูอะไอ้เหี้ยเจ้าสมุทร เฮ้ยมันดูดกูไอ้สัตว์ไปกู
พยายามช่วยมึงอยู่นะ
เออสวย
กูพยายามอยู่
มาช่วยด้วย
กูพยายามอยู่
กูโดนมันกลืนลงท้องไอ้เหี้ยฟองอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันบ้วนกูออกมามันไม่อร่อยไอ้เหี้ย โอ้ยแม่งโคตรมืดเลยว่ะ โอ้กูว่ายน้ำมาตั้งนานแม่งเอ้ยบ้วน
อย่างไรอ่ะ
ไม่เสียงนางเงือกกันปะเออกูให้กูว่าไอ้ปอมดูเรือเขาดิมันคือเรือแบ็คเพร์ลเว้ยปอ
ไอ้สัส
มันทำเป็นสีดำใบดำด้วยปอแถมมันโดนคาเค้นกินมึงว่ามึงคิดไงกับเราเข้าไปอยู่ในหนังเขาวะหรือเขาถ่ายหนังอยู่วะ
อุ้ย
เฮ้ยไอ้ปอเฮ้ย ฉลาม ฉลาม
อยู่ไหนอะอีอะ
ไอ้ปอฉลามตามหลังกูมาอยู่ไอ้ปอช่วยด้วย ไอ้ปอเอา sniper มึงออกมาเอา Barrett มึงออกมา MC อะไรก็ได้ไอ้ปอช่วยด้วย
ตายแล้วตายแล้ว
เออขอบคุณมากเออเอาเนื้อมากินก็ดีกูหิวอยู่พอดีเลยไอ้ปอกูมาถึงเรือเขาแล้วไอ้ปอไปช่วยเขาเร็ว
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นพวกเรามาช่วยแล้ว กูจะเอาไงกูว่า โอเคนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเจอกันใหม่เกมหน้าสวัสดีครับ
Just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.